สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Fai khui Fung นะคะสำหรับซีรีส์มันยากจะใดวันนี้เราจะมาพาทุกท่านนะคะ เปลี่ยน Facebook ที่หน้าสีขาวสว่างไสวขนาดนี้แสบตามากๆเลยนะ เป็นแบบ dark นะคะ แบบมืดดูสีมืดกลางคืน ดูสบายตาในตอนที่เราเล่นในตอนกลางคืนกันนะคะ จากนั้นวิธีการทำยังไงง่ายๆเลยนะ ถ้าเราล็อกอินนะคะ Facebook นะคะ ทางคอมพิวเตอร์ก็มาที่ด้านข้างได้เลย ตรงนี้จะมีสามเหลี่ยมลงมาตรงนี้นะคะ หรือบัญชีนั่นเอง คลิกลงมาค่ะ แล้วไปที่การแสดงผลและการเข้าถึงค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ จะมีตรงนี้ค่ะ โหมดสีเข้มนะคะ ซึ่งเป็นการปรับลักษณะสายตานะทำให้ภาพนะคะ ดูสบายตามากยิ่งขึ้น เราแค่กดเปิดค่ะ เป็นยังไงคะ จากที่เมื่อกี้สีสว่างมากๆ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นสีมืดนะคะ สีเข้มนะคะสำหรับเล่นตอนกลางคืนสบายตามากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ และอีกไม่พอนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้ตัวหนังสือนะคะเล็กลงนะคะ เพื่อทุกอย่างนะคะ จะได้อยู่หน้าจอเดียวกันเห็นเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็กดเปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ ตัวหนังสือทุกอย่างเล็กลงแล้วนะคะ ก็จะเห็นนะคะ ทุกอย่างชัดเจนขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบตัวหนังสือเล็กก็ไม่ต้องเปิดนะ โอเคค่ะ ก็แค่นี้เองค่ะง่ายๆนะคะสำหรับการปรับโหมด Facebook ให้อยู่ในโหมดสีเข้มนะคะ ให้มันสบายตามากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ Fai khui Fung ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ